รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
บ่าวไข่ซุปสวัสดีครับ
มา เดี๋ยวพี่บ่าวนะฮะจะโชว์ฝีมือทำซอยจุนะทุกท่าน
เอาไว้ไง
เอาถ้วยเล็กนะจะทำปูเจียวเลยเนี่ย
อืม
เอาเลยพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าหอยเลือกคกพ่อค้าขายหอย ขายหอยก็ขายปลาหมึกก็ขาย
ปลาหมึกก็มีปลาหมึกมีหอยคาง
มีหอยครางด้วยครับอ้าวอ้าวหอยคราง หอยมันคราง
อืม
คนละครางหรือเปล่า
นี่เอ่อแล้วโอ้เดี๋ยวไปเนื้อครางแบบนี้เอาเอาตัวนี้ดีตัวนี้ตัวนี้เร็วกว่าป่ะอาจารย์
ไหน
นี่ตัวนี้เร็วกว่าเนอะเอานี่วะ
ไหนครับตรงไหน
นี่อันนี้นี่ดีกว่าป่ะนั่นเดี๋ยวผมเปิดบ่อย
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วมันเปิดบ่อยตัวนั้น
ไอ้ยาไอ้เดี๋ยวผมย้ายตาม
เออ
นะ
หล่อตันไป
กินของ
เดี๋ยวย้ายตามผม
เออ
พี่ไม่มีลุยวิตตอง
เออ นั่นแหละ
ลุงจ๋าได้ไหมอ่ะ
มาได้มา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 เถอะ
เดี๋ยวย้ายตามก่อน
เธอหันหันหันไปทางใดตู้เย็นครับคุณเธอ
ฮะ
หันทงบน
หันไปทางคุณบอก
หันทงเลย
เอาลง
ทางไหน
อืมมีวันวางเหลือพอสักอันดู
เร็วๆ
เหลือเหลืออยู่ด้านนู้น
ขอ ขอความคิดเห็นทางไหนดีฮะ
นี่แหละนี่หันหน้ามันนี่ก็ได้มั้ย
อืมเดี๋ยวสิ เดี๋ยวรับชมพี่บ่าวตำซอยจุ
โอ้ใช้ดีเนาะฝักนี้
บอก
ใช่ มันฟิตนะ
เพราะว่า
มีจาน
ปากมันโดนนู่นไหมผมไม่ได้คิดกับ
นี่พี่บ่าวตำซอยจุนะครับ FC
โอ้มีดเล็กนี่
ต้องไปเข้ามาข้างใน
ฮะ
ฮะมันเกิดมันเกิดอะไรขึ้น
มันมีดเล็กนี่ มันมีเข้า
มันมีเห่า
มีไหมเข้า
ใช่ก่อน
เอามีดไหมเอามีดไหมไหนล่ะพี่บูพี่บูพี่ไปเอามีดอิโต้มาให้ลุงจ๋าหน่อยลูก
ย้ายไปไหนพี่
อันนี้มันไม่เข้า
วันนี้บอก
เออหันหน้ามาทางนี้
เนื้อ
เอาเอามีดมาเล็กๆอันใหญ่เอามาเลยเอาที่มันเข้าๆคมๆอ่ะ
อุ้ยสมมุติเอาไฟดูด
ไม่มีตอนพัก
เอาถ้วยเล็กเลยจะเจียวเลย
อืมเอาเทนก่อน
กินก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวพี่พี่บ่าวกำลังซอยจุนะฮะทุกท่าน กินมื้อเที่ยง
มีหอมเพิ่มหรอหอมเพิ่มมีป่ะ
มีแต่จูบ
ผมได้กินอยู่นะ
ฮะ
ได้กินอยู่
เดี๋ยว
ได้กินหอม
เอาหอมมาอื้อหือ
คนละหอ
มุกดีมากเลย
เอา
มีหอมป่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอามาให้
อืม
อืม
FC ครับ
นี่ปล่อยกี้เลี้ยงนะครับเลี้ยงจัดใหญ่จัดเต็ม
พอพี่เอกจัดเต็มนะวันนี้
เดี๋ยวผม
เลี้ยงซอยจุทีมงานนะฮะ
นี่มือผมล้างเรียบร้อยแล้วทีนะ
วันละเลยเนาะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
ผมว่าจะพักอยู่
ผมไม่เห็นเลย
เออ
เอาอะไรอีกไหม
ผมเห็นพากันไปจับโน่นจับนี่ก็มาจับนี่เลย
เดี๋ยว ล้างแล้วล้างนั่นโอ้ย
เอ้ยแต่แล้วองค์นี่หมากินนะนี่
ที่ไม่มีลุยวิตอง
นี่โอ้ยไปเลย
ผมไปล้างมือก่อนเผื่อว่าได้ชิมแน่เลย
ฮ้อนโอ้ยพักก่อน
ผมเห็นมีก๊กน้ำอยู่ตรงนี้
เร่งเป็นเรียบร้อยละ
นะโอ้ย
นี่ไงก๊กน้ำ
น้ำในโอ่งก็ได้ น้ำในโอ่งมี มีอึ่งด้วย
ล้างตรงนี้รอบนึงแล้วก็เดี๋ยวไปล้างตรงนู้นรอบนึงต้องล้างสองรอบ
มันยังไม่ตายอยู่นะ
อาจิโนโมโตะ
เฮ้ยมีอึ่งด้วยนะ
เนอะ
ใช่จับมันขึ้นหน่อยก่ ปล่อยมันหน่อย
ไหน
อ่ะ
มันกินแตะปาก
ผมจับอยู่ไม่ได้
จะปล่อยหรือจะจะจะคาบมัน
เอาออกมาหน่อยกดไว้
โอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่าว
นะ
เหยียด
นี่ฮะ
มีดไม่เข้าวะ
บรรยากาศการซอยจุนะฮะสูตรพี่บ่าวเนาะอันนี้มีสูตรเฉพาะตัวไหมครับพี่บ่าว
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะไม่นึกว่ามีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรไหม
เหมือนกันเหมือนกัน อ่ามี
ไม่ต้องเนาะ
เอาให้มันให้มันเล็กเออพอมัน
อ๋อ
เราไม่มีสูตรเราไม่รู้สูตรน้ำจิ้มอร่อยก็จบแล้ว
แต่ผมชอบเกี่ยวผมพี่บ่าวมากเลยนะ
เดี๋ยวโอ้โหจริงเหรอ
ใช่ น้ำจิ้มพี่บ่าวอร่อยสุด
นี่
จิ้มจิ้มจิ้ม
โตเทลองกิน
อืมเอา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 จานแบบนี้มาหน่อยเอาจานแบบนี้จานนี้มาหน่อยเออ
ใหญ่
เออ
สองชั่วโมง
เออ
นี่
เออ
ถ่ายคลิปก็ไม่บอก
จานอะไร
ๆเอาผมตอนนี้กับปิดเปิดตัวนั้นเลย
ที่ไม่มี
เลย
เอาจานมาจานมา
เงินมีทอง
ตอนนี้น้องบู้นะ
จานไหน
ก็กำลังดูสูตรซอยจุของลุงบ่าวอยู่นะไอที
ไหนตรงนี้ตรงตรงตรงนี้
เอาจานให้ลุงหน่อยลูก
จานอยู่ไหนเบิร์ด
ได้เลยนั่นเสียบกายนั่น
อีกแล้ว
ครับเสียบกาแล้วครับ
เสียบกาย เออในลูกอ่ะ
เอาเอาปลั๊กพ่วงมาใช้เลยก็ได้ปลั๊กพ่วงเอ้ยอันนั้นไม่มีแล้วไม่มีไฟนะปลั๊กพ่วงที่เราเรือในร้านอ่ะ
พ่วงเหรอเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะ FC รับชมกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาปลั๊กพ่วงก่อนนะปลั๊กพ่วงอะอะไรเหรอ
โอ้เอ็นเอ็นกินแล้ววะ
หืม
เออ
ซอยจูแซ่บ
เออ
ไม่มีเงินมีทอง
เอา
พี่เดี๋ยวผมมาหาปลั๊กแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวจะลวกเอ้ยที่ลวกด้วยครับลวกด้วยดิบด้วย
โอ้เจ๋วเลยถ้าลวกอ่ะสุดยอด
ลวกให้กัปตัน
ถึงแม้ว่าปากผมจะเป็นแผลอยู่ผมก็จะกิน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพราะผมชอบ
ใช่อืม
ๆตายจนเคียงหัก
นี่ไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยังไงน้ำร้อนอยู่นี่
ทำแรงมาก
จิ้มกระทิง
แล้วจะลวกยังไง
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจัดให้
เออเดี๋ยวนี้เอาเนี่ยเราลูกไม่ใช่เรามานี่เลย
อ่ะมีดน้อย อ่ะ
กลางร้อนแบบนี้ได้ไหม
ดีขมเด้
เดี๋ยวผมมีแล้ว
เห็นแล้ว
อาบีก็ใช้การนี้ลวก
เออ
อ่ะ
ใช่
ชูรส
แกจะต้มน้ำร้อนแล้วแกจะลวกเอา
พริก
ลวกแบบเนี้ยอ
เกลือ
น้ำปลา
ร่อย
เอาเอาอะไรลวกครับ
ต้มมาเลย
เบียร์
ฮะลูกจ๋าลวกนี่เลยเหรอ
เออเดี๋ยวลูกให้ดู
เออเดี๋ยวลวก
ต้มน้ำร้อนมา
มาถึงลวกอันนี้หรือเปล่าผมจะได้เสียบให้
ใช่ใช่ อันนี้แหละ
เทไปเลย
มีน้ำไหม
นี่ครับ
นะ
ไป stop คลิปลุงหน่อย
ซื้ออยู่ซื้อผิด
stop นะอย่าเพิ่งดับนะ
อือหือ
โตนะฮะ
เอ้าไม่กดออกเลย
เฮ้ยอย่า
บุคคลผู้
ไอ้เจ้าย่าเอาตากแดดน้ำมะม่วง
ชำนาญเรื่องซอยจุ ที่สุดนะครับ
โอ้โห
ในทีมงานของพวกเรานะ
พี่บ่าว อือหือ
สวัสดีครับผมโอ้
ยอดเลย
ไปเซ็ตใส่
ดูพี่บ่าวเรา
นี่พา FC มาดูมุมใกล้ ๆ นะฮะ
โอ้โหซอยเก่งจังเลยลูกพี่เรา
กำลังหั่นอะไรดำๆน่ะ
เฮ้ย ซอยนี่ซอยเนื้อหรือซอยอะไรเนี่ย
นะมันคนอยากเลย
อ๋อคนละซอยแล้ว
อยากเลย
โอ้โหคันเทนา
หัวหน้า
อืม
อืม
อันนี้ซีก้อยหรือซีจุหัวหน้า
จุเอาเลยกันก้อย
จุเลยบ่กี่ขันก้อย
โอ้จุ
ยา
จุให้ก้าวอะผมไม่กินเหรอจุผมชอบ
เหรอ
โอ้โหตามเพื่อโกโกไลท์โดยเฉพาะ
ว้าย
อ้าว
ยังยัง
เหม็นเลยเนื้อตัวนั้น
รสชาติเสียเลย
สวัสดีครับทุกท่าน
เอาพลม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 เลยพลมเลย
ทำไมแป๊บเดียวบูดเลย
โอ้พัดลมด่วนพัดลม
ลมมาลมมา
มาพัดลมด้วยอะ
เออ
โอ้
ต้องเสือพัดลมด่วน
โอ้โห
โอ้พัดลมโดนพัดลมโดนไม่ไหวแล้วไม่รอดแล้ว
เออ
อันนี้จะทำเมนูอะไรผีบ่าว
จุลวก
จุหรือว่าลวกโอ้โหตับอืมตอนใหญ่เลยเหรอพี่บ่าว
ไอ้ก้าว เอาพัดลมให้พี่บ่าว
ครับผม
โอ้พี่บ่าวตอนเล็กๆกว่านี้ได้หรือเปล่า
เนี่ย เย็นแล้วบ่ลูกพี่
เออเว้ยเว้ย
ถึงใจแล้วบ่
นักการเราเนี่ยการเนี่ยการ
โอ้ตับใจเกินไปไหมน่ะ
กาต้มอยู่หัวนะ
ถ้าตอนเล็กกว่านี้ได้เปล่าพี่บ่าว
ต้มน้ำร้อนอยู่
การ้อนแล้วครับร้อนแล้ว
มันใหญ่
ร้อนเหรอ
เอาเลยไหม
เกิน
ไอ้ก้าวหลีกทางน้ำร้อนสิ
เมื่อกี้ผมต้มแล้ว
อืม
เดือดสุดแล้วนะ
พี่บ่าวทำตอนใหญ่ใส่ใจ
มันเดือดสองรอบแล้วนี่
เอาแบบ
เลย
ไหนเทเลยเทเลย
medium medium นะ
มีเดียมแร
medium rare medium rare
นี่เท
อ๋อ นี่ป่ะ
ในช้อนอ่ะ
เอาเอามันแปรๆลงหน่อย
อ้าวไม่มีช้อนป่ะ
มัน
เอาเลยนั่นมาเลยเอ้ย
เอามือเลย โอ้โห
เทเยอะเลยเยอะเลย
ฆ่าเชื้อไปในตัว
โอ้ มันจะสุกหรือเปล่า
พอเอาเอาใส่อีกไงเอาต้มอีก
เฮ้ยแบบนี้แหละสุดยอดเลย
สิบไก่อีก
ยังเหลือเยอะอยู่
เอาสิบสิบไก่ให้รอดอีกเดี๋ยวเทนี่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเทออก
เจ็บอีก
มันเพิ่งเดือดเลย
จะลวกสักสองรอบ
เออเดี๋ยวมันจะมันกินไม่ได้ไงผมกินได้หมดผมอะผมกินแล้ว
มันมันมันไม่ได้กดเลยพี่บ่าว
ฮะ
มันร้อนสูงอยู่
เดี๋ยว
มันไม่ได้กด
เดี๋ยวเอานี่เท
สุกแล้ว
อุณหภูมิอุณหภูมิมัน
นี่เอาก่อน
อ่ะมันสุกแล้ว
ได้อยู่
เท่านี้ก็ได้อยู่
ตีออกแล้วก็เลย
เอาออกไว้ข้างนอกก่อนก็ได้
เทราดไปอีกเลยพี่กัปตัน
โอ้สิบไม่รู้เลย
ราดหน้ามาเลย
กัปตันแต่แบบนี้พอดีหวานนะแบบนี้นะอร่อยเลย
ได้ได้ได้
อ่ะจับหำโอ้
โอ้
อายา
อร่อยเลย
ไปล้างมือเลย
โอ้ โอ้
ยังไม่หามจับนัด
ไม่ต้องล้างดอกเช็ดกางเกงก็ได้
โอ้
คิดไม่รู้เลยเมื่อกี้ใส่เข้าไป
เป็นอ้าวใครอยากกินแจวสูตรที่บ่าวนี่แหละถึงอร่อย
อ๋ออัน
จับหำ
ขมบ่เนี่ยแหละ
ผมผมคอ
สูตรแจวขม
โอ้พี่บาวมันไปหมดแล้วน่ะ โอ้ยตายเลย
มันไม่ได้
เอ้าทิ้งทำไมอะ
เอ้ย
สูตรขมคอ
ไม่ได้ขมอะไรนะ ขมคอ
อ่าพลิกพลิกพลิกมา
อันนี้ตีตีออกไหมตีออกเลยไหม
เออเที่ยวเลย
มันเข้าจานครึ่งหนึ่งมัน
เที่ยวแล้วก็เอา
มันมันมันหล่นไปครึ่งหนึ่งเนาะ
เออ
ทิ้งครึ่งหนึ่งกินครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เอกเอาไปเทก่อน เดี๋ยวเราเติมน้ำเพิ่มไหมพี่
จริง ๆ ผมเอาถ้าเป็นผมผมเอามือบังไว้เลยนะแล้วก็เท
เดี๋ยวเป็นการฆ่าเชื้อหรือว่าลวกนะ
เฮ้ยมือจะขาด
ไม่ใช่ฆ่าเชื้อหรอก
เอ้ยอะไรวะไอ้ยาวอ้าวโอ้โหเตะทิ้งด้วย
เฮ้ย
มันเป็น step
เฮ้ยหมดเลยพริก
สิ
โหพริกไม่เหลือเลยเหรอ
ในข้าวคั่วข้าวคั่วไม่มีเหรอ
โอ้โห สุดยอดเลย
ข้าวคั่ว
ร้ายมัน
เฮ้ย
กัปตัน
เฮ้ย บ้านเรามีข้าวคั่วปะ
ครับ
แบบนี้เอา
นิ้วหลุดเลย
อ่ะ
ปิดไว้
นั่นน่ะ
มีมีพูดไปเอาครัวให้แม่
มีมีนะ
ไอ้นี่ไอ้มาใส่
หน่อย
รอรอจะเข้ามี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 ใจเย็นใจเย็น
ไปเอาครอบครัวให้แม่หน่อยพริกตัวน่ะ
โอ้เนื้อเริ่มขาวแล้วทีนี้
เอาเทียบเลย
ผมว่าต้องเอาอะไรมาฝามาปิดไว้อะ
เหรอเดี๋ยวเอาอีกน้ำ
เออกัน
อืม
หนึ่งเอาอีกน้ำหนึ่ง
อีกน้ำนึงเลยเหรอ
เออพี่เอกพี่เอกเอาใหม่เอาใหม่อื
ไฟดูดเหรอ
ม
เอามาเอาทำให้ไอ
อ๋อนึกว่าไฟดูด
มันอะไรวะเนี่ย
ผมว่าจะ
สูตรไหนกันวะ
สูตรนี่แหละเนื้อหวานเลย
หัวไม่หล่นให้รู้ไป
ยอด
โอ้ย
ฮะ
เสียดาย วันนี้ไม่ได้ห่อข้าวมาด้วย
อะไรเมื่อกี้ผมจะรถเหรอ
ข้าวเหนียว
เอาน้ำเอาน้ำน้ำพี่น้ำขอน้ำหน่อย
มีข้าวเหนียวหรือเปล่านี่คุณ
เห็นกระติกอยู่นะ
เดี๋ยวแล้ว
มีอยู่เนาะ
เอาเอาเทอีกรอบนึงพี่ เดี๋ยวผมเติมให้อีกรอบ
เอาเพียบอ่ะใส่เพียบอ่ะ
ฮะ
มีเหรอ
นี่เพียบมี
พี่เปลี่ยนน้ำไหม
มีเอาใส่ดิ
นี่
เปลี่ยนน้ำใหม่ไหม
พอปะ
ดูก่อน
เอาเอาอีกสักน้ำหนึ่ง
แจ่วขมมันก็ต้องขมอ่ะ
ลวกแล้วลวกเพียเลยลวกแล้วลวกแล้ว
โอเค รู้แล้วเทเทเท
เนี่ยลวกเพี้ยโอ้ถ้าใส่เพี้ยนี่สุดยอดเลย
เออถูกแล้ว
น้ำหมดพอดี
เนื้อเปียแตก
นะครับผม
อืม
โอ้มัน
เทน้ำ
อ๋อ
บวมแล้ว
ออกก่อนเดี๋ยวมันจะท่วมแล้ว
นี่มันหยาบไหมหยาบอ่ะ
เดี๋ยวผมเติมน้ำแล้วก็อันนี้นะ
โอ้วัวเจอวัวแก่
โยนแกอีก
ยังไม่ได้ชิมเลยรู้แล้ว
เดี๋ยว
อืม
อืม
เออ
เอ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
เอาการลวกกัน
เออแต่ลูกเจอเลยเหรอ
ผมว่าจะเบาอยู่
เฮ้ย เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
เออ
โอ้ย
โอเควะ
โอ้โห โอ้โห
อะไร
ลูกแพ้เจอเลยอ่ะ
สะดุ้งเลย
ฮะ
ถึงกับสะดุ้งเลย
ลูกแพ้เลย
โอ้โห
ไอ้บ่าวโดนลวก
เอามาลวกกันบ่
อะไรเนี่ย
เออเอาเอากามลูกกันเลย
โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้ลวกหมดเลยไหมหรือไง
พอแล้วกินดิบอ่ะ
ไม่เห็นจะบอกว่ามันไม่ร้อนนะก็เลยอยากให้รู้ว่าร้อนนะ
โอ้แต่ว่าจริงๆ น่าลวกตับอ่ะมันเนาะ
อืมเอาเลยพอแล้ว
เออ
โอ้
โอ
โอ้
ยอะไรวะโอ้ย
้
มันดูสูตรอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ระทึกมากเลย
มาดูอะไรวะ
อันนี้ถังอะไรหนูถามก่อน
ไม่รู้ถังทำกับข้าว
เมนูนี้ระทึกมากเลย
เหรอ
อ่าแกะแกะแกะมาเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปเสียบ
มาเร็ว
เอาชิมด้วย
น้ำแล้ว
เร็ว
กล้าเปิดงานดูดิ
ชิมหน่อยป้อนชิมเอง
ปอนเอา
มันเค็มอ่ะดูดิดิ
ไม่
โอ้โห
เค็มป่ะ
ไอปอนชิม
นี่
เป็นไงปอน
คมคมอ่ะคมป่ะไม่คมเหรอเอาดีขวดดีขวดดีขวดมา
ดังนั้น เอาอีกไหม เมื่อกี้ปอนชิม
ในดีขวดเอ็กดีขวดมา
มีมี ขวด
เดี๋ยวผมจะ
ยัง
เจ้าไว้ใช้ดีขวดเจ้า
เออ
แต่ปอนอยากกิน
หัวหน้า
อย่าแต่เยอะนะเพราะปอนกินเค็ม
ในถุงเลย
อืมเอาเลยพี่นาย
ในช่วงบ่าย
ปอนกินเค็มไม่รู้
เดี๋ยวผมจิ้มก่อน
ผมล้างมือแล้ว
รสชาติอ่ะ
เอาไอ้หมดไม่ทันแล้วเทไปแล้ว
อ่ะ เคลื่อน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 หน่อย
ขวดขวดสำคัญเลยเรามา
เออนั่นแหละเอามาน่ะ
เฮ้ยอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
มาดู
มีดมีดมีด
ก็หาไม่เจอ
ผมขอลนก่อน
ระวังระวังมือมือมือ
นี่ลูกเยอะหน่อยลูกเยอะเอาเอาจานมาใส่ตัวนี้ แล้วก็ลูกลูกอีกเลยนะ
ผมว่าไปต้มแก๊สดีกว่า
เออ
เห็นไหม
ลวกง่ายกว่า
ใช่
ไหนใส่
เอาเก็ต
ลวกแก๊ส
ใส่ดีแล้วชิมดีหน่อย
นะ
ไปลวกแก๊ส
นี่มันจิ้มไปจิ้มมาเหมือนจะหมดแล้ว
น้าปอนไปลวกแก๊ส
หมดหมดกันไปเลย
หนูว่าเอาแบบนี้ดี
ดีกว่า
เราซื้อ
กว่า
ฮะจริงเหรอ
กินดีกว่า
อืม
เออนี่เร็วกว่า
มันไกล
น้ำเดียวพอน้ำเดียวพอ
อ๋อ
โอ้โห
อร่อยเหรอ
อยากกินจังอ่ะ
โอ้ข้าวเหนียวหน้าตามนะ
อืม อือหือ
อันนี้นี่ไม่ได้ชิมแล้วเนี่ย
แกเป็นไข้แกออก
กินจริงจังแล้วเนี่ย
เอาจริงเหรอ
เออเออเออรอ
ไม่ขมมันยัง
รอพอแล้ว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 
เนี่ยไม่ได้เค็มเนี่ยโอเค
รอสวัสดีครับ